สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ร่วมกับเครือข่ายสื่อมวลชน กขป. เขตพื้นที่ 2 ร่วมสร้างสรรค์สานพลังงานด้านสื่อสุขภาวะ
เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2566 มูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัย ได้จัดการประชุมเพื่อหาแนวทางการดำเนินงาน แก้ปัญหาการเข้าถึงบริการด้านสุขภาพของคนไทยผู้มีปัญหาสถานะบุคคล ณ ห้องประชุม ห้องอาหารเคียงน้ำรีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดตาก ทั้งนี้เพื่อนำเสนอสถานการณ์ปัญหาของกลุ่มคนไทยที่มีปัญหาสถานะบุคคล และปัญหาสถานะทางทะเบียน คนไทยไร้สิทธิ์ที่ไม่สามารถเข้าถึงบริการด้านหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ รวมถึงการนำเสนอแนวทางการทำงานจังหวัดต้นแบบ การแก้ปัญหากลุ่มคนไทยที่มีปัญหาสถานะบุคคล และแนวทางการขับเคลื่อนเครือข่ายคนทำงานคนไทยไร้สิทธิ์ในพื้นที่จังหวัดตาก
สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ร่วมกับเครือข่ายสื่อมวลชน กขป. เขตพื้นที่ 2 ร่วมสร้างสรรค์สานพลังงานด้านสื่อสุขภาวะ